สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่า Spirit Guide ของคุณมีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณเป็นพิเศษบ้าง จะมีผลในวันที่คุณคลิกเข้ามาดูวิดีโอนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะคลิกเข้ามาในวันไหนจะมีผลในวันนั้น มีไพ่เลือก 3 กอง หมายเลข 2 3 แล้วก็ 5 เลือกไพ่กองที่ดึงดูดสายตาดึงดูดความรู้สึกเรามากที่สุด ให้ใช้ความรู้สึกไม่ใช้ความคิดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันสิว่าวันนี้ Spirit Guide ของคุณมีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณเป็นพิเศษบ้าง โอเคค่ะโอเคค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลข 2 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าวันนี้ Spirit Guide ของคุณมีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณเป็นพิเศษบ้างThe Honoring Path นะตอนนี้คุณอาจจะคาดหวังให้ใครบางคนมองเห็นคุณค่าของคุณอยู่ ติ๊กตอก ซึ่งสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือบางทีสถานการณ์นี้อาจจะต้องการเวลาอีกสักพัก เพราะมันอาจจะยังไม่ควรจะเกิดขึ้นตอนนี้ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นจงอดทนรออย่างใจเย็น เพราะสุดท้ายแล้วคุณจะได้รับสิ่งที่คุณต้องการแน่นอน แม่เนี่ย Knight of Cups ใครบางคนจะมอบความรักให้กับคุณ จะเสนอโอกาสอะไรบางอย่างให้กับคุณ จะมองเห็นคุณค่าของคุณแน่นอน ขอให้คุณอดทนรอไว้ก่อนPage of Wands เพราะคนคนนั้นเขาจำเป็นจะต้องไปผ่านบทเรียนอะไรบางอย่างก่อน ซึ่งบทเรียนนั้นจะสอนให้เขามองเห็นคุณค่าของคุณ ขอให้คุณเชื่อมั่นในสถานการณ์นี้ เห็นไหมเนี่ย Ace of Wands เนี่ย บทเรียนนั้นจะสอนให้เขามีไอเดียใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับคุณ และจะมองเห็นคุณในทิศทางที่ต่างออกไป เพราะฉะนั้นจงเชื่อมั่นใน perfect timing หรือช่วงเวลาที่เหมาะสม เพราะเมื่อถึงเวลานั้นเขาจะกลับมามองเห็นคุณค่าของคุณแน่นอนนั่นสิ่งที่ไพ่จะบอก โอเคค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับไลค์ คอมเมนต์ subscribe นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย โอเคค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลข 3 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าวันนี้ Spirit Guide ของคุณมีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณเป็นพิเศษบ้างPresent Power ดึงพลังของตัวเองขึ้นมา เข้มแข็งให้ได้ ยืนหยัดเพื่อตัวเองให้ได้ อยู่กับปัจจุบันขณะให้เป็น อย่าย้อนกลับไปคิดถึงอดีตหรือไปกังวลถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง Poise ทำไมเนี่ย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณจะต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเอง มองเห็นคุณค่าของตัวเองที่คุณเป็นให้ได้ อย่ายอมให้คนอื่นหรือสิ่งอื่นมากำหนดคุณค่าของคุณโดยที่คุณเนี่ยไม่ยอมที่จะมองเห็นคุณค่านั้นด้วยตัวของคุณเองPage of Cups เนี่ย โดยเฉพาะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณต้องการจะพูดคุยติดต่อกับใครบางคน หรือไปดึงใครบางคนที่เขาอาจจะเป็นคนที่ไร้วุฒิภาวะในความคิดของคุณเข้ามามีความสัมพันธ์กับคุณเนี่ย หยุดการทำสิ่งนั้นแล้วก็ย้ายโฟกัสกลับมาสร้างความมั่นใจกับตัวเองให้ได้ก่อนNine of Wands คุณจะต้องมีกำแพงกับคนคนนี้ก่อน เลิกคิดที่อยากจะติดต่อสื่อสารกับเขาหรือคิดจะดึงเขากลับเข้ามาในชีวิต เพราะคุณไม่จำเป็นจะต้องมีเขาเพื่อทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในตัวเองหรือมองเห็นคุณค่าของตัวเองได้ เลิกเห็นเขาเป็นถังออกซิเจนของคุณ แล้วคุณจะสามารถมีความสุขแล้วก็มีพลังแข็งแกร่งจากภายในได้ ด้วยความสามารถที่คุณดึงพลังนั้นขึ้นมาด้วยตัวของคุณเอง Temperance เนี่ยคุณจำเป็นจะต้องมีกำแพงกับเขา เพื่อปรับสมดุลอารมณ์ความคิดของตัวเองให้กลับสู่สมดุลให้ได้ เพราะถ้าคุณยังคงกลับไปวนเวียนกับเขาไปพูดคุยกับเขาหรือมีเขาในชีวิต คุณจะไม่สามารถอยู่ในจุดที่สมดุลแบบนี้ได้ แล้วก็อาจจะกลับไปอยู่ในจุดที่ทำให้คุณรู้สึกมีความทุกข์อีกครั้ง ในสิ่งที่ไพ่จะบอกโอเคค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับไลค์คอมเมนต์ subscribe นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย โอเคค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลข5นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าวันนี้ Spirit Guide ของคุณมีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณเป็นพิเศษบ้างGreat gratitude คุณจะต้องฝึกฝนการสำนึกขอบคุณในสิ่งที่ตัวเองมีในมือให้ได้ เลิกหาข้อตำหนิ เลิกหาสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบใจในสิ่งที่คุณมี ไม่ว่าคุณจะมีอะไรน้อยนิดแค่ไหน คุณจะต้องรู้สึกขอบคุณที่คุณมีสิ่งนั้น เพราะอย่างน้อยเนี่ยคุณยังสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้ ไม่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่มีตำหนิหรือไม่สมบูรณ์แบบแค่ไหนก็ตามTreasure Island เนี่ย เพราะถ้าคุณสามารถรู้จักสำนึกขอบคุณในสิ่งที่คุณมีได้ คุณจะมองเห็นทันทีว่าในมือของคุณมีสิ่งที่เป็นสมบัติล้ำค่ามากมายแค่ไหนซ่อนอยู่ที่คุณอาจจะไม่เคยมองเห็นมาก่อนSeven of Cups เนี่ย เพราะถ้าคุณไม่สามารถจะมองเห็นคุณค่าสิ่งที่คุณมีได้ คุณก็จะอยากหา choice อื่นสิ่งอื่นมาแทนที่สิ่งที่คุณมีอยู่เสมอ แล้วน่าจะทำให้คุณไม่รู้จักการพอเพียงได้ แล้วเมื่อคุณไม่รู้จักการพอเพียง ไม่ว่าคุณจะมีสิ่งที่ดีมากแค่ไหนในมือ คุณก็จะไม่รู้สึกมีความสุขกับมัน เพราะคุณจะมองหาสิ่งที่ดีกว่าเสมอ และคุณก็จะไม่สามารถหยุดการทำสิ่งนั้นได้ มันเนี่ย Eight of Swords เนี่ยพอสุดท้ายแล้วคุณจะรู้สึกว่าฉันไม่รู้จะทำไงกับชีวิตของตัวเองดี เพราะฉันเนี่ยไม่สามารถจะมีสิ่งที่ฉันพอใจได้สักที เพราะคุณไม่เคยฝึกฝนการพอใจสิ่งที่ตัวเองมีเลย คุณจึงไม่สามารถจะรู้สึกมีความสุขได้ หรือไม่สามารถจะพาตัวเองออกจากสถานการณ์ที่มองหา choice ตลอดเวลาได้Queen of Wands เพราะฉะนั้นจงรู้จักการควบคุมความต้องการของตัวเองให้ได้ มองเห็นคุณค่าสิ่งที่คุณมีในมือแล้วคุณจะรู้ได้เองว่าคุณเนี่ยมีสิ่งที่ล้ำค่ามากมายแค่ไหนในชีวิตของคุณ แม้ว่าสิ่งนั้นจะไม่ได้เป็นสิ่งที่สมบูรณ์แบบหรือเป็นสิ่งที่คุณเนี่ยคิดว่าควรจะเป็นหรือควรจะดีกว่านี้ แต่อย่างน้อยมันก็ยังอยู่ในชีวิตของคุณและทำให้คุณมีความสุขนั่นสิ่งที่คุณควรจะขอบคุณแล้วนั่นสิ่งที่ไพ่จะบอกโอเคค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับไลค์คอมเมนต์ subscribe นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะโอเคค่ะบ๊ายบาย